สบายดีครับ พี่น้องมื้อนี้คนฮักเกษตรอินทรีย์ สิพามา ฉีด ฮอร์โมนกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็น้ำหมัก ไอ้ขี้งัวนะครับให้ เข่านะครับ ฉีดใส่หน้าเข่าครับมื้อนี้ ฝนตกมาอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวผมสิให้ปุ๋ยทางใบครับโดยการฉีดพ่นครับ การฉีดพ่น อุปกรณ์ของผมก็ฉีดมื้อนี้ก็มีถังครับ นี่ครับถังพ่น ขนาด20ลิตรนะครับ ใส่น้ำเกือบเต็มนี่แหละครับ ก็อยู่ประมาณ20ลิตรครับผม20ลิตรแล้วก็ ต่อไป ก็เป็นนี่ตัวสำคัญครับ ฮอร์โมนครับฮอร์โมนนมครับ ฮอร์โมนนม บำรุงใบ ต้น รากให้เขาแข็งแรงครับ เนี่ย มันสีบำรุง ทั้งต้นทั้งใบทั้งรากให้เขาแข็งแรงครับ อันนี้ ฮอร์โมนนมนะครับ ปริมาณการใส่ก็ หลังจากที่ ผมใส่น้ำจนเต็ม ถังนี่ก็ นี่ ก็เทฮอร์โมนนมลงไปครับ คันผู้ใดสิตวงก็ได้ครับประมาณ1ช้อนโต๊ะครับแต่ผมสิกะเอาเลยมัน นี่ครับผม1ช้อนโต๊ะ ต่อน้ำ20ลิตร นี่ครับประมาณนี้ครับ กะเอาก็ได้หรือสิตวงก็ได้ครับ ต่อไปก็เป็น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เขย่าก่อนครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นี่ครับ เทลงไปเลย น้ำ20ลิตรนี่เท่ากับใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอยู่ประมาณ1ขวดเอ็มร้อยครับผม1ขวดเอ็มร้อยกะเอาก็ได้หรือสิตวงก็ได้ ทำนี่ก็พอครับ เพราะว่า อันนี้ผมสิใส่3อย่างมันก็เลยต้องไม่ต้องใส่หลายครับแต่ใส่หลายบางเทื่อพืชมัน รับบ่ได้ใบมันก็สีเหลืองตายครับ ต่อไปอันนี้ครับ น้ำหมัก ขี้งัวครับผม น้ำหมักขี้วัว เทลงไปประมาณ1ขวดเอ็มร้อยครับ อาจสิบ่ถึงปานใดครับ ประมาณนี้แหละครับ ปิดฝา เขย่าให้ส่วนผสมเข้ากันครับผม เข้ากันกับน้ำ ต่อไปก็ นำไปฉีดพ่นได้เลยครับฉีดพ่น ทางใบครับพ่นทางใบครับมื้อนี้ผม ฝนบ่ตกแต่ว่าก็สิ ลองฉีดเบิ่งว่าสิงามบ่ครับ ครับผมวิธีการก็ ย่างฉีดพ่น ในหน้าเลยครับผม นี่เขาฝนบ่ตกมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วครับ เขาก็ขอ15ครับ อายุประมาณ1เดือน กับ10กว่ามื้อ โอ้แต่ มองนี้รู้สึกว่าสีเขียวงามครับสดใสครับขนาดฝนบ่ตกมานะครับ แต่ว่า เขาก็แตกกอ ใบเขียวครับ นี่แถวนี้ครับ ก็จะมีบางหม่องเนี่ยที่มันออกเหลืองๆครับผม เขาหน้าวานอายุ เดือนกว่าครับ นี่นะครับ ฉีดพ่นให้ทั่วเลยครับผม จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงฮอร์โมนไข่ น้ำหมักมูลขี้งัวครับ บำรุงต้นพืช บำรุงเขาให้งามต้นแข็งแรงแตกกอดีครับผม ครับแต่เบื้องหลังจากที่ผมฉีดพ่นลงไปแล้วประมาณ 2-3 มื้อนี้ เดี๋ยวสิอัปเดตผลงานให้เบิ่งครับว่าจะเป็นจังไดครับ สำหรับวันนี้ ขอตัวลาก่อนครับผม สวัสดีทุกคนครับ